ส่งงานครับ Civic FC นะครับ เครื่องพันแปดล้อสิบเจ็ดนะฮะ ไอ้ คันนี้เข้ามาจูนเก็บนะครับ อ่า จูนน้ำมัน e แปดห้า นะครับ ก่อนหน้า remap กันไปแล้วนะฮะ ก็ เข้ามาจูนเก็บนะครับ เพิ่ม กรองสแตนเลสมาใหม่นะฮะกรองอากาศนะฮะ ก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินนะฮะ โอเค ก็คันนี้มีท่อใบหนึ่งนะล้อสิบเจ็ดนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค ไม่รู้จะ ทำ speed test ให้ดูได้ไหม รถเยอะมากเลย วันนี้เลือกตั้งด้วยนะฮะ ก็ แถวนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ก็ FC นะครับ มีอาการพวกลิ้นหลี่ด้วยนะครับ แต่ไม่หนักเท่า Civic เอฟ บี Boy นะฮะ ไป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 ดีกว่าไปดีกว่า มันโล่งแล้ว รอบกวาดอย่างไว โอ้ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic เอฟ บี Boy นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ FC C Cat นะฮะ ก็ลองดูครับ คันนี้น้ำมัน e แปดห้า นะครับ ของสแตนเลส นะฮะกรองอากาศนะ แล้วก็ ท่อใบหนึ่งนะครับ ไมล์สองแสนต้นด้วย นะครับล้อสิบเจ็ด ลองดูว่าวิ่งเป็นยังไงนะฮะ ก็พีจูนจูนคันละสามพันห้าร้อยบาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออ ไปออโต้นะครับ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเคก็ส่งงานครับสำหรับ Civic FC นะฮะ จูนเก็บเปลี่ยนกรองสแตนเลสมานะฮะ จูนฟรีนะครับ ขอบคุณครับ